สบายดีพี่น้อง สบายดียามแลงๆ พี่น้องเอ้ย สบายดี เอ้ย สบายดีป้าลุง พบกับน้องธันวาคือเก่าอยู่เถียงนา ยังบ่ทันเข้าในเฮือนเด้อ กินข้าวบ่ทันแล้ว ยังบ่ทันอาบน้ำ พ่อแม่ยังบ่ทันอาบน้ำพี่น้องเอ้ย พ่ออาบแล้วเหลือแต่แม่ น้องธันวา ธันวาน้อย เออ สบายดีป้าลุง เป็นจั่งใด อากาศดีอยู่บ่
เว้าอะไรซื่อๆ ว่า โผโผ ดิ้นกันหว่า
เป็นจั่งใดเนาะป้าลุงเนาะ อากาศเป็นจั่งใด หลังจากฝนตกมานี่ อากาศดีอยู่บ่ หรือจั่งใด เพราะว่าทางนี้ก็ไคขึ้นอยู่พี่น้อง ก็บ่หลายปานใด มื้อนี้ฮ้อน ฮ้อนอบอ้าว ฮ้อนแบบคล้ายๆ เห็ดปวกสิออกนะ ฮ้อนแบบอบๆ มื้อนี้ หรือว่าประมาณอีกมื้อสองมื้อบ่ มันสิพ้นบ่ หรือแนวใดพี่น้อง ก็รอเบิ่งพี่น้องเอ้ย เทื่อเห็ดปวกปีออกกัน โอ้ย ได้เลาะหาเห็ดปวกเลย อยากกินแกงเห็ดปวกใส่ผักติ้วอ่อนเด้ ใส่ผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ผักขะแยงก็ได้แซ่บคือกัน ตอนนี้ก็ลุ้นให้ออกพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสิไปหาเบิ่งเห็ดบด เพราะว่าเห็ดบดนี่เริ่มแห้งแล้ว มันหลายมื้อแล้ว
ดอกน้อยเก็บเลยเนาะ
ถือว่ามื้ออื่นนี่ดอกน้อยดอกใหญ่เก็บเบิดเนาะ นางธันวา ธันวาน้อย ธันวาน้อย เอ้ย
เบิ่งดู
มาเผาปิ้งกบตัวหนึ่งกับหมกปลาซิวพี่น้องเอ้ย หมกต้นๆ นี่แหละ
หมกปลาซิวตัวใหญ่
ซิวใหญ่ๆ ต้น
ๆ หมกใส่ผักอีตู่
ใส่ผักอีตู่ ใส่ผักบัว
บัว แล้วก็
นี่นะพี่น้อง
ใส่ใบตอง
นี่นะพี่น้อง
ไป
ไป ไปพูดแล้วมันฮ้อน ไปเด้อ
ไป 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 อีกสไปเดอร์แมนนะ สไปเดอร์แมน
นี่พี่น้อง หมกปลาซิว ก็ถือว่าสุกแล้วแหละเบิ่ง แซ่บแน่นอน ปั้นข้าวเหนียวรอเลยพี่น้อง บ่ายข้าว สุดยอด ปลาซิวแม่ไข่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเคยกินเนี่ย หมกปลาซิวแม่ไข่เนาะ ใส่ผักอีตู่ ใส่หอมบัว เอาเลยพี่น้องเอ้ย หมกปลาซิวกับปิ้งกบแกงหน่อไม้ ยังเหลือก็มากินอีกพี่น้องเอ้ย
ไปไหม
อีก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 อ่ะ
อูอูอาอา
ไหน
บูบูบาบา
เบิ่งหันเด้อเจ๋งนี่บ่
เฮ้ยก็นั่นไง
ข่าวเขาเบิดได้สูบ่มีข่าวกินสัก โอ้ยขี้ดินอีช่างนอนนี่เนาะ
<laughs> กินดินกับปูเหลนเลย
ใช่
โอ้ย ถ้าเอาขี้ดินคือมายะไปเบิด
ผายังบ่พออยู่ไปเนยไป เบิ่งใกล้ๆเอา
ดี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  มากินข้าวเลย สวัสดีพี่น้อง เอากินข้าวแล้วลีลาเลยนะ
อ้าว นั่งอะไรไปเนี่ย
มามามา
ตึ๊บตึงอย่ามาลึงน้ำไก่
จะนั่งเบิ้งขอผ่านด้วยจ้ะปะ
พี่มาอยู่
น้ำใส่
ลุง
พี่มันยังแจ้งกันจากเบิ่งก็ได้
ได้อร่อยก็จะเยี่ยม
มา อ่ะ
มา
พาดิ สวัสดีป่าลุง โอ้ย
กินข้าวแรงพี่น้องเว้ย
ไปหนักกระเบิก สวัสดีป่าลุง
แซ่บบ่
มุกหน่อยบ่
แซ่บบ่ มกปลาซิวบ่แม่นมกหน่อไม้หน่อไม้มันบ่ทันได้มก เข้าใจ ดิงดิงดาดิง ดิงดิงดาดิงดาดิง
เราหมักกิน
ดิงดิงดาดิง
นี่ยังเขากินไปเลย
กินข้าวนำกันเด้อป้าลุงเด้อแจกแหน่บ่แจกแหน่ก็ขอโทษนำเลยล่ะ
ปลาซิวก็ใส่
อย่าไปทำนะมันจะล้มของเขา อย่าล้มของพ่อจ๋าไง
พ่อจ๋าจะหายแม่
พ่อจ๋าจะว่านะ พ่อจ๋าบอกว่าอย่าทำนะ คนนี้นะอย่าดื้อนะ คนนี้นะอย่าจะปลอมป่วนนะ ไปสไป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 เบิ่งเขาไป ไปเบิ่งเขา อ้าว อยากกินอะไรเชิญตามสบาย ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องกิน
จงเอาขัง
ผมกินคนเดียว
จงเอา
ให้หมดทึงหมดจ้า
จงเอาลูกขังมาขัง
ยกกินเลยเด้อ ยก ปลาซิวใบเขา ที่เรียกเขาบ่มักบ่
เอามา
ไม่บ่มักของหมกปลาซิว แซ่บไหน
แซ่บหมกหน่อไม้
แซ่บมกหน่อไม้
มาหาใช้หรอมา
แซ่บจังหน่อไม้ ยังไง ไอ้เสื้อสีส้มคือใครคือพ่อเหรอ ไม่คือกันเลย อันสีอ่อนอันนั้นสีแก่ แม่น้ำ
หมอสามารถยกติ๊บเขาได้เลย
อืม
ความแห้งอ่ะ มันมีครีมเจ้าน้อยท่าได้เป็นผื่นเต็มหลัง
กูกับเพื่อนเลยอ่ะ อืม อืม
ป้าจะเป็นแผ่นแห้งกับผื่นใหญ่แห้ง
มันจะไปคู่กับบักห
แต่ก่อนนะท่าครีมเจ้าน้อยก็ลงมันมีอยู่แต่ว่ามันเป็นของอะไรเนาะ
เมื่อกี้มาทำ
ท่ากับ
ปลอม
แทนกันเนาะเลย
บ่ลง
บักอันนี้แหละทำแทน
ของปลอมมันบ่อยากท่าให้
มาทำแทน
ถ้ามันเป็นโสมใหม่กินก็ต้องคือเก่าอันนี้กินก็บ่คือเก่าท่าก็บ่เย็นบ่หยัง
นี่ไง
ผู้ใหญ่ลองท่าอยู่นะ สิบีบเอาตัวเก่าบีบเอา ท่ามันอยู่
ค่ะนะ
หมอสิห่วงติบข้าวไว้เฮ็ดหยัง หึ
อันนี้หมอจิ้มเลยจ้ะ อ่ะ
เอามือมันคือบ่มาสิ
อืม
ทำสิจกแล้ว
เด็ดมันซื่อ
ตั้งแต่กระจกเยอะเลย นี่ข้ามาข้ามปั่นนี่เดี๋ยว นี่ จึ๊กขึ้นมาได้ เอาโอ้คือสิเก่งฮะ
ๆมันให้มันก็ห่อนล้าง เป็นน้ำเสือเป็นกองเป็นกองบ่
หืม กูเป็นอะไรล่ะ ก็จะมันเป็นอะไรเนาะ
โคตรห่อนบ่เนาะ
นี่พอผม
ตะกี้
ผ้าห่มซักแผลเนาะ
ตะกี้น่ะอีกคนนึงไอ้นี่เนี่ย
แม่เหรอ
ซักไหมซักไหม
ก็บ่ต้องก็ว่าสิซักสิซักแท้ใส่ ซักแต่ผ้าห่มต่างหากบ่เกี่ยวกับเครื่องเอาเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นแม่เอาไปกิน
ไอ้
เอาผ้าห่ม จิเดี๋ยวได้ผ้าห่มใหม่ ซักผ้าห่มพอเหียเนาะ เนาะ ซักผ้าห่มพอเหียเนาะ
อ๋อ จะมา ไปเลี้ยงเลย ซึ่งเราแบบกินเก่งนะ
ปลากระแสบนะ
ใส่มาแล้วปั้นหนึ่งชู
ได้แต่ปั้นหนึ่ง
ชีสได้บ่
ปลาก็เลย
ปลาลงคือเก่าบะ
เที่ยงตัวนี้จะไปเบิ่งให้เห็นเลย
ขอเอาเลยดิ
อืม
แต่ว่ามันมีบอลใหม่ ไปหัวคนสั่ง มันจะกิน
ฮะขนมมันพอสิบอกเข้าใจ
แค่มันน้ำหมอกตกอันนี้คือสิซุ่มเนาะ น้ำหมอกก็บ่ลงข้างพ้นตกอีกมื้อแรงนี่ซุ่มเกิดใหญ่เลย ในแคมหัวเขาเนี่ยเอา เจ้าน้ำไปหดมันก่อน ถ้าไปใส่บัว
บ่ทันแล้วมันแห้งละ บ่ยังบอก
เฮ็ดหูหนูแซ่บแท้ กึดกึดกึด เฮ็ดอันนี้มีแต่
เฮ้ยน้ำไม่แน่
อาบแล้ว อาบแล้วแล้วลมจะป้องเพื่อมัน
อืม ยายแล้วนะ
อยากคันบ่ได้คันน้อง ไม่คันเอง
เราบริคันนะ เลยเดียวลมจะจังไงอย่างเดียว
จะเสือไพ่นี่จ้ะ
แล้ว แต่ยัง4 ปี 6 ปี
4 ปี 6 ปี
นะ ฮะ อยากง่าย
เขาว่าจะ4 ปี 6 ปีเสือเขานะเสือในตำนาน เสืออีหยังนะ แมนยูบ่
ลิเวอร์พูล จบแล้ว
เฮ้ยพูดอะไรน่ะ
ปั่นมาซิมดูหมกปลาซิว ไปจะขอมา บอกหัวมันเลยหัวมันคม มันโตมันดูจ้ะ
อ้าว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 จะได้ใหญ่ไว
หืม นี่เป็นงูจะเด็กอะ
ๆฮะ
ไปเป็นงูเลยพากินเขากูเห็นว่าของกินหัวข้าวก่อน
เอาอีกวะ
ไม่กินเองหรอกมือฉันมันเค็มพอ
อืม เข้มเหรอ ที่มือเข้มมือจ้าง
มันจางหมกปลาซิว น้ำมันออกเนาะ
อืม
ก็มัน ไปเลย
หันมาเลยเหมือนเลยอยู่อ่ะ
อืม
หน่อยตัวเห็ดยังกับติ๊บเขานะเฮ้ย
แห้ง
ห่วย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 
อ่ะบักจกดิ
จกบดปั่นเลย บ่บ่อันนี้ เอาของให้เหลือเนาะ
เอา
บ่บ่สิปิดไว้ อ่ะเล่น
จะยังสิกินอยู่ไหม
เก็บหลดจริง อิ่มแล้ว
กินด้วยกัน
มาพี่มาพี่มา หาพ่อมา
ไปหาพ่อจ๋าเร็ว ว่าที่เขาหรือป้านะเฮ้ยโตกินมันเป็นแหละ โตกินเป็นยังกิน เอ้ย มาเร็ว เอาไปเร็ว ไปเร็ว โอ้ยถ่าเสียงเลยเบิ่งนางพี่น้องเอ้ย ได้แจ้ได
อิง้ตู้เย็นอิงตู้เย็น
อีกตู้เย็นอีกผู้จักไฟสีดูดไฟสีช็อตเธอ
มันอิงตู้เย็นเจออยู่ยังไง ห่อนจนจะเข้าห้องแอร์เว้ยมันห่อนแห้ง
เบิ่งหนัง พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาชมสบายด
ขอบคุณหลายๆพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าตู้เย็นเดี๋ยวีจะเข้าโอ้ยเดี๋ยวจะเข้าห้องแอร์เดี๋ยวจะเข้าตู้เย็นมันจึงเย็น
เข้าตู้เย็น